สวัสดีค่ะอราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมเป็นธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของชาวราศีพิจิกเนี่ย ตัว The Empress ตัวนี้จะเป็นคนที่เป็นมารดา เป็นผู้หญิงที่มีเกียรติ เป็นผู้หญิงที่ฟู่ฟ้าหรูหรา เป็นผู้หญิงที่มีแสงสว่างประจำตัว เป็นผู้หญิงที่สังสรรค์ประจำประจำนะคะ อีกอย่างนึงก็คือมีช่องทางเป็นชื่อเสียงของตัวเองอะนะคะ ตัวเนี้ยเป็นเรื่องของดอกทานตะวันก็หมายถึงการมีชื่อเสียง คนได้เห็นคนได้รู้จัก แต่ว่าในลักษณะเนี้ยจะเป็นคนที่ตัวเล็กๆ จะไม่ใช่คนมีเนื้อนะคะ เป็นคนผอมแห้ง ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยเขาได้ราชาดาบ คือเหตุผลแล้วก็ความตรงแล้วก็ความชัดเจน ซึ่งมันกระดิกกระเดี่ยวไปไหนไม่ได้ ความตรงความจริงแล้วก็สิ่งที่มันถูกต้องอ่ะ สิ่งที่มันชัดเจนเข้ามากระทบเขาอย่างจัง ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยตรงนี้นะคะ ราชาดาบเนี่ยก็หมายถึงผู้ที่ตัดสินยังมีเหตุและมีผล เป็นคนที่รอบคอบจะตัดสินสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นด้วย อาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามา หรืออาจจะมีเรื่องของความผิดความถูกอะไรสักอย่างต้องเข้ามาตัดสินน่ะ แล้วคุณจะโดนตัดสินด้วยนะ เราต้องบอกณเวลาเนี้ยไพ่กองเนี้ยที่ออกมาเนี่ยถามถึงแนวทางแก้ไขหาวิธีเยอะมาก แล้วก็ขออะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกเนี่ยเขาขอหมดเลย เราบอกเลยนะพิจิกท่านนี้นะ เป็นผู้หญิงร่างเล็กและมีชื่อเสียงประจำตัวของตัวเองนะ เกิดอยู่ในราศีพิจิก ใครๆก็ต้องรู้จักในที่และสังคมนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังก็คือไพ่พระ อันอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นการขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี แต่ว่าตัวเนี้ยของพิจิกท่านเนี้ยนะคะไพ่พระที่ขึ้นมาเนี่ยเขาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยเขาทีเขาวอนขอบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่สากลโลกเนี่ยอันไหนก็แล้วแต่ที่มันศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอให้มาช่วยเขาที เราก็ไม่ทราบหรอกนะ เพราะเราจะไม่เปิดไพ่เพิ่มให้นะว่าคุณจะขอให้มาช่วยคุณเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องดีคงไม่ขอถึงขนาดนี้นะคะ นี่ขอระดับบิ๊กเลยอ่ะสุดๆเลยอ่ะมาช่วยหน่อย ช่วยให้ฉันสำเร็จ แล้วฉันจะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะอดีตที่ผ่านมานานแล้วนะ งานของเขาทำให้เขาเจริญรุ่งเรือง และทำให้เขาเป็นไก่ฟ้าทำให้เขาเป็นพญาเอางี้แล้วกันเป็นนางพญาได้จากงานของเขาเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วคนนี้จะต้องมีชื่อเสียง จะต้องเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการขายเสียง คุณต้องใช้เสียงหากินจนเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็มันต้องไพเราะมากๆอะนะ ไก่ตัวนี้มันตัวใหญ่นะคุณ ถ้าคุณไม่ได้อยู่หน้าสุดนะคะ คุณก็ต้องอยู่ 1 2 3 มาระดับประเทศเนี่ย คุณอาจจะมีชื่อเสียงในบริษัทนั้นๆก็ได้ อาจจะพูดเก่งเจรจาได้ขายของเก่ง มันสำเร็จด้วยเสียงของคุณอะมันสำเร็จด้วยการเจรจาด้วยการขันของคุณอะตัวคุณเป็นเงินเป็นทองอะแสดงว่าตัวคุณนี่แหละทำเงินทำทองได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ได้ต้องพึ่งใครเลยจากการใช้เสียงขายเสียงหรืออะไรของคุณสักอย่างที่มันเป็นงานเราไม่ทราบหรอกว่ามันคืออะไรอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้นะคะคุณได้เจอราชินีดาบ3เดือนถึง1ปีเนี่ยคนคนนี้จะต้องมีประสบการณ์ชีวิตสูงและเป็นคนที่ฉลาดและมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากๆเลยสามารถจะตัดสินใจอะไรๆได้หมดเลยแล้วก็มีเกราะคุ้มครองกายด้วยนะคะแล้วก็มีฐานะที่มั่นคงด้วยและที่สำคัญคือตัดสินเด็ดขาดมากๆเลยนะคะที่คุณเจอมาเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้นะคะต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เขาได้8เหรียญ โอ้โหนี่ฉันจะต้องตั้งจิตขนาดไหนอะฉันจะต้องทำยังไงอะถึงจะบรรลุสิ่งที่ฉันต้องการอะคุณไม่เคยคิดเลยอะต้องทำด้วยความมุมานะและตั้งใจจริงๆโอ้โหหายใจเข้าหายใจออกเป็นงานนั้นๆๆๆนะคุณถึงจะประสบความสำเร็จเขาบอกอย่างนี้เลยจะทำอะไรเนี่ยตั้งใจจนตัวเองต้องทำให้ได้อะแล้วก็ทำได้ด้วยนะคะแรกๆเนี่ย6ใบเนี่ยทำได้นะทำได้สำเร็จด้วยนะคะแต่ว่าใบสุดท้ายนี่สิคะออร่าจะไปใบที่คุณอยากจะแก้ไขก่อนปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขเนี่ยคุณได้ราชาถ้วยผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาแต่ยึดหลักแห่งความถูกต้องเจรจาได้หมดอะคุยได้หมดอะแต่เขาไม่ได้ทำตามเรา ตรงนี้แหละคุณไม่ชอบคือเจรจาอะไรนะคุยนะฟังรู้เรื่องยักหน้าแต่ไม่ได้ตอบโต้หรือว่าจะตกลงหรือไม่ตกลงอะไรฉันไม่รู้อะเดี๋ยวฉันคิดก่อนอย่างเงี้ยเขาเป็นคนมีเมตตาก็จริงแต่เขายึดหลักของความถูกต้องเอาไว้ไงฮะคุณจะไปแก้ไขอะไรเขาอะคุณทำอะไรไม่ได้คือคนนะให้มันมีการยึดหลักของความถูกต้องไว้มั่งเถอะค่ะบ้านเมืองมันจะได้อยู่ได้อย่าโอนไปเอ็นมากันเป็นเหมือนกอไผ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลูกหลานมันจะตีบตันนะคะประเทศชาติมันจะไม่มีเหลือเพราะฉะนั้นให้มีคนดีๆไว้บ้างเถอะคุณอย่าไปนั่งแก้ไขคนดีๆเขานักเลยปล่อยให้เขาเหลือไว้มั่งเหลือน้อยยังดีมันยังมีเหลือนะคะดีกว่าคุณทำลายซะหมดแล้วเหลือแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยแล้วสุดท้ายคุณจะไปหาคนดีที่ไหนมาแก้ไขคนชั่วล่ะคะวันหนึ่งลูกคุณหลานคุณก็ต้องการอยากรู้ว่าคนดีเป็นไงแล้วทำไมถึงพ่อแม่ไม่เป็นนะคนดีอะยากนักหรือยังไงถึงเป็นไม่ได้อะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนดีได้นี่คะไม่ใช่เป็นไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนดีเพราะเรามีเงินนะไม่ใช่นะมันคนละเรื่องกันเคยทำความสำเร็จมาก่อนไม่ใช่ว่ามันสำเร็จเพราะว่าเฮ้ยเราใช้ความสามารถเราล้วนๆเลยเนี่ยเราสำเร็จมันอาจจะมีใต้พรมก็ได้เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขารู้ทันกันหมดแล้วนะคะว่าอะไรมันคืออะไรอ่ะมันไม่ได้โง่แล้วโอ้แต่ก่อนเนี่ยกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างใช่ไหมเราก็นึกว่าโอ้โหมันคงยากอ่ะมันคงต้องแลกมาด้วยความสามารถจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นไงคะสื่อสารมันมีหมดทุกอย่างมันมาหมดเราเลยรู้ไงคะว่าอ๋อ ทุกอย่างมันก็เปิดเผยมาหมดโดยที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปลองอยากเป็นด้วยซ้ำไปก็เห็นแล้วอ้าวมันสกปรกนี่นามันน้ำคลำนี่นาใช่ไหมใครจะอยากเข้าไปยุ่งกับน้ำคลำล่ะคะคุณอย่ากำจัดมันนักเลยปล่อยให้น้ำดีมันไหลมาแล้วมันจะได้ขจัดไอ้น้ำซ้ำน้ำโสโครกเนี่ยออกไปมันจะได้มีแต่สิ่งดีๆบ้างไงคะมันจะได้ไม่เหม็นไปทั่วถ้าจะเหม็นเหม็นแค่ตรงคุณพอไม่ต้องไปกำจัดตรงอื่นเขาแล้วเดี๋ยวตรงอื่นเขาไปกำจัดคุณเองนะคะต่อไปนะคะ เขาบอกว่าแนวทางแก้ไขมีไหมถ้ารู้แล้วว่าฉันอยากจะแก้ไขคนเนี้ยแล้วมีแนวทางแก้ไขให้ฉันไหมก็บอกเลยว่ามี The Fool เขาบอกว่าให้ปล่อยวางนะทำใจว่าปลดปล่อยตัวเองเนี่ยให้ใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ต้องคิดอะไรแล้วเพราะสิ่งที่คิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เลยมันผิดหมดเลยไม่สามารถเดินทางไปได้เลยสมัยก่อนเนี่ยคุณอาจจะใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยหรือว่าจะใช้อะไรจะกินอะไรคุณจะกินจะอยู่จะใช้ให้นึกไว้ให้มากให้นึกถึงวันที่คุณสบายที่คุณมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างคุณยืนเหนือกว่าคนอื่นคุณแน่กว่าทุกคนในละแวกนั้นในตรงนั้นนะคะณวันนี้ให้นึกไว้ให้มากๆเพราะวันข้างหน้ามันจะไม่มีวันนี้อีกแล้วนะคะการที่หาง่ายกินง่ายนั่นมันคือโอกาสของคุณที่คุณเคยได้บุญกุศลที่คุณเคยทำมาหรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้มาแต่บัดนี้กรรมมันมาตามทันแล้วไงเราจะมาว่ากรรมได้ยังไงฉันไม่ได้ทำกรรมฉันไม่ได้สร้างกรรมอะไรกับใครไว้เลยคุณอาจจะไม่ได้สร้างแต่คนรอบข้างคุณอาจจะทำก็ได้นะคะเราไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำแต่ว่ามันต้องมีกรรมเป็นที่ตั้งทุกคนถึงต้องรับก็บอกแล้วไงฮะถ้าเรารักใครมากที่สุดเราฝากความหวังกับใครไว้มากที่สุดคนนั้นจะต้องมาเป็นตัวชดใช้กรรมกับเราวันนี้คุณอาจจะต้องชดใช้กรรมแทนคนอื่นก็ได้สิ่งที่คุณเคยกินเคยใช้ไม่รู้หรอกว่าฉันได้เงินมาได้ยังไงแต่ฉันมีอ่ะแล้วฉันก็ทำเงินของฉันมาตลอดฉันก็ทำงานของฉันมาตลอดฉันก็มีของฉันตัวฉันก็เป็นเงินเป็นทองไงเธอบอกใช่แต่มันนานมาแล้วไงฮะและปัจจุบันที่อยู่มานี่ล่ะคะเราต้องคิดด้วยนะคะการเดี๋ยวนี้สื่อสารเนี่ยมันเยอะมากมันสามารถที่จะรู้เลยว่าคนคนนี้รวยจริงหรือรวยปลอมหรือโกงเข้ามาหรือว่าไปทุจริตในหน้าที่มันสามารถรู้ได้หมดอะค่ะเพียงแต่คุณจะหน้าหนาหน้าด้านกันได้แค่ไหนก็เท่านั้นเองนะคะทำอะไรได้ไหมเอาละแนวทางแก้ไขเขาบอกปล่อยวางเท่านั้นเองเพราะว่าแหมอย่าลืมไปนะคะว่าราชาถ้วยเนี่ย เขาเป็นคนใจดีคนใจบุญไปแก้ไขอะไรเขาว่าคนใจดีใจบุญให้มีไว้เถอะเดี๋ยววันดีคืนดีคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้คนเรามันไม่แน่นอนต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจเขาบอกว่าเขามีพันธมิตรที่ดีเดี๋ยวมันต้องมีการวางแผนต้องคุยกันเพราะยังไงเนี่ยเรามีพันธมิตรแล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนนั้นคนนี้อะไรก็ว่าไปนะพันธมิตรของคุณเนี่ยพันธมิตรคุณทั้งหลายเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินทั้งนั้นคุณจะไปขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยคุณบอกว่าสามารถจะมีพันธมิตรตรงเนี้ยช่วยคุณได้เดี๋ยวคุณจะต้องไปหาเขาช่วยให้ได้ต้องการให้เขามาช่วยคุณให้จงได้เพราะอย่างน้อยๆเราก็เคยมีสิ่งที่ดีๆต่อกันคุณว่างี้ความคิดมันคิดได้หมดเลยค่ะเพียงแต่ว่าณวันนี้มิตรที่คุณมีมันเป็นมิตรแท้หรือมิตรปลอมหรือว่ามาแค่กินแล้วก็ไปอะค่ะคือคนเราเนี่ยเวลาเรา มีเนี่ยมันจะมีเพื่อนเยอะมากแต่ว่ายามมันตกวิกฤตอะ เพื่อนฝูงมันจะหนีหายวับไปกับตาเลยนะคะจะเหลือแค่เราคนเดียวคุณลองนึกเถอะค่ะตอนมีนะโอ้โหเพื่อนลุมกินอะไรได้หมดดีหมดส่งฉันเนี่ยสูงเหมือนลอยได้เลยอะไรเงี้ยแต่พอถึงมีปัญหาปุ๊บมันทิ้งฉันนะขาฉันแทบหักมันทิ้งฉันลงมาจากที่สูงเลยอะโอ้ยตายแล้วอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ช่วยฉันฉันเคยช่วยไว้อย่างเงี้ยอย่าไปร้องหาเลยค่ะมันไม่มีหรอกมิตรแท้มันไม่มีถ้าคุณให้เงินเขาเขาก็กินของคุณหมดเพราะคนพวกนี้เขามาเพื่อกินเงินเขามาเพื่อต้องการเงินเขามาต้องการสูบเราเขาก็เหมือนเห็บเหมือนหมัดทั่วๆไปอะนะคะแต่เราเป็นตัวอะไรอะเราเลี้ยงเห็บเลี้ยงหมัดอะเราก็ต้องรู้ว่าเราเป็นอะไรอะเราไม่ได้เลี้ยงสิ่งที่มันดีๆเนี่ยคนปกติที่ไหนเขาจะมาเลี้ยงเห็บเลี้ยงหมัดอะเขาก็จะต้อง ดูสภาพตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราเป็นไรอ่ะเราถึงได้มีตัวพวกนี้เยอะแยะไปหมดพอถึงเวลาเราหมดสิ้นเนื้อประดาตัวมันหนีแล้วหมดเลยก็ต้องพิจารณาตัวเราเองเอาละสิงานนี้พอสุดท้ายเป็น The Moon เราบอกเลยนะทุกอย่างมันคือความฝันมันคือภาพลวงตาสิ่งที่คุณได้ไปหรือว่าได้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเห็นนะไม่เป็นความจริงเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดเอาไว้มโนเอาไว้จินตนาการเอาไว้จะต้องแก้ไขคนนั้นจะต้องแก้ไขคนนี้จะต้องหาคนนั้นมาช่วยหาคนนี้มาช่วยแล้วจะต้องโอ้ก้าวตรงนั้นก้าวตรงนี้มันจะกลายเป็นวิตกกังวลแล้วมันจะกลายเป็นหลอนพอหลอนสุดท้ายเป็นยังไงคะมันจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตายแล้วฉันอายอ่ะก็คนเคยมีหน้ามีตาในสังคมนั้นใช่ไหมคะเมื่อถึงวันละหนึ่งที่ฝันตัวเองมันไม่เป็นจริงอ่ะมันพังทลายอ่ะบอกแล้วไงคะกรรมมันเป็นที่ตั้งมันจะรอจังหวะจนเราชะล่าใจเมื่อเราชะล่าใจเมื่อนั้นนะคะกรรมมันจะเข้ามาทดสอบเราแล้วบังเอิญในช่วงขณะเวลาเนี้ยเรากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี้ยระดับประเทศอย่างเงี้ยคุณคิดดูเถอะคุณจะเอาหน้าไปซุกไว้ตรงไหนนี่ไงกรรม มันจะเล่นตอนที่เราเผลอเสมอๆเลยเพราะว่าเราไม่คิดไงฮะโอ้โห มีกรรมได้ไงฉันอยู่สุขสบายมาตลอดทั้งชีวิตลูกฉันก็โตแล้วทุกอย่างดีหมดเลยแล้วกรรมตรงไหนฉันไม่มีกรรมฉันไม่มีคุณอย่าลืมนะกรรมมันเป็นมรดกยังไงมันก็ต้องรับถ้าคุณได้รับเงินจาก การโกงการไม่ซื่อคุณก็ต้องใช้มันถ้าคุณไม่ใช้ลูกคุณก็ต้องใช้หลานคุณก็ต้องใช้มันจะต้องมีคนที่ต้องใช้แน่นอนค่ะแล้วคนคนนั้นคุณต้องอยู่เห็นด้วยว่าเนี่ยคนคนนี้ที่ฉันรักที่สุดมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณจะเห็นเองนะคะทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าจะรับกับสิ่งที่คุณทำได้หรือไม่คนอื่นที่เราเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะคนอื่นเขารับกรรมของเขาไปแล้วเขารับในการที่คุณได้เคยกระทำเคยทำลายเคยทำร้ายเขาไว้เรียบร้อยแล้วเขารับไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้เขามีแรงที่จะต้านขึ้นมาแล้วเขาลุกยืนขึ้นมาได้เขาอยู่อย่างมีความสุขแล้วแต่คุณนะสิคะวันนี้กลับจะต้องลงไปแบบต่ำสุดคือศูนย์อะแล้วคุณจะรับตัวคุณได้ไหมอะแต่อย่างน้อยๆเราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเช่นกันนะคะชาวราศีพิจิกเราผิดเราก็ยอมรับผิดแค่นั้นนะคะจบแล้วก็อยู่ของเราเงียบๆไปไม่มีใครที่จะสามารถมีได้อยู่อย่างนี้ตลอดกาลและนานเทินนะคะถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลแล้วไม่ทำความดีนะคะถึงแม้แบบคุณบอกว่าโอ๊ยก็ฉันก็ทำความดีมาตลอดเลยนะออร่าฉันก็สร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่เงินที่ได้มาคือเงินอะไรคะต้องถามอย่างนี้ก่อนถ้าเงินนั้นเป็นเงินบาปมันไม่สามารถจะมาทำบุญแล้วมันจะเกิดบุญนะคะเงินบาปคือเงินบาปเราเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีๆนะคะขอบคุณดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างสูงนะคะคำใดในคลิปที่ไม่สุภาพออร่ากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ